รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยค่ะซึ่งสามารถที่จะดูแลและยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ
แต่เดิมทีเนี่ย เวลา จอประสาทตาเสื่อม เราต้องใช้ การฉีดสารแอนตี้ TNF เข้าไปในลูกตา
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อไปหยุด ไม่ให้มีเลือดไหลออกจากจอประสาทตา เพราะว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
ค่ะ
หากมีเลือดไหลออกมาแล้ว เราจะบอด
อืม
ตาจะบอด
ค่ะ
นะซึ่งเขาแต่ละครั้งมันก็ต้องเสียราคาเกือบแสนนะฮะ
อืม
ก็ฉีดไปเดือนหนึ่งอีกเดือนต่อมาหรืออีก2เดือนต่อมาก็ไปทำอย่างนี้อีกนะฮะมิฉะนั้นแม้ตามันก็จะเริ่มมีปัญหาเห็นไม่ค่อยชัดเจนรูปก็จะบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งในเวลาอันสั้นนะตาก็จะบอด กรณีคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ร่างกายของเรา มีอาการแพ้ภูมิตัวเอง แพ้ภูมิตัวเองอย่างไรแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการหลั่งสารสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
อืม
สาร3ตัวที่มีปัญหาที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยมันลดลง
ค่ะ ลดลงอืม
เพราะฉะนั้น อาการเบาหวานจะดีขึ้นไหม แน่นอนนะครับ
ค่ะ
จะไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ช่วย ลดอาการเบาหวานนะครับข้อมูลวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้การโจมตีตับอ่อนก็ลดลงเพราะฉะนั้นตับอ่อนก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นอินซูลินก็หลั่งมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอินซูลินในเลือดก็มีมากขึ้นพาเอาน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายมากขึ้น น้ำตาลในเลือดก็มีน้อยลงก็กลับสู่ภาวะปกติอาการเบาหวานก็ดีขึ้น
อืม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการปรับภูมิสมดุลจะสามารถช่วยดูแลได้อย่างไรช่วงหน้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันที่เรื่องของโรคตาเสื่อมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคที่เป็นกันเยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นในกลุ่มที่อายุน้อยลงมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะเนื่องจากมีการใช้สมาร์ทโฟนนะคะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควรได้นะคะวันนี้นะคะปลายอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคตาเสื่อมค่ะโดยธรรมชาติค่ะปัจจุบันนี้คือเกิดจากอะไรคะอาจารย์
ครับพอพูดคำว่าเสื่อม ก็คงจะคิดถึงว่าการใช้งานเยอะเกินไป
ค่ะ
และการใช้งานเยอะเกินไปก็เกิดขึ้นในผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ
สูงวัยค่ะ
อายุมากขึ้นก็เสื่อมมากขึ้น แต่อย่างที่ปลาบอกเมื่อกี้นี้ปัจจุบันนี้ไม่ต้องสูงอายุแล้วแหละนะวัยรุ่นก็ตาเริ่มเสื่อมแล้ว
ค่ะ
เพราะใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ
สมาร์ทโฟน
ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในรถไฟใต้ดินหรือ BTS
ค่ะ
หรืออยู่ในระหว่างใน รถแล่นกลางถนนก็ใช้แต่ iPhone ยิ่งใช้เวลาที่มีการเคลื่อนไหวสายตาก็ต้องใช้มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตามก็จะเสื่อมเร็วขึ้นเร็วขึ้น ทีนี้ เดิมทีเนี่ยเราบอกว่าไอ้เรื่องของตาเนี่ยเป็นเรื่องของโรคนะเกิดขึ้นจากโรคอะไรอะไรอะไรเยอะแยะนะครับต้นเหตุมันมากมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขารู้แล้วล่ะ ว่าโรคของในตาเนี่ยไม่ว่าวุ้นตาเสื่อมก็ดี ตาแห้งก็ดี ต้อหินก็ดี ต้อกระจกก็ดี ม่านตาอักเสบก็ดี จอประสาทตาเสื่อมก็ดี
ค่ะ
หรืออาการอื่นๆเกี่ยวกับดวงตาก็ดี มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า เรามีการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป คือเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารที่ทำให้ก่อให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า pro-inflammatory cytokine ภาษาฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
เมื่อมันมากเกินไป มันทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ เมื่อเรารู้เช่นนี้ ถ้าเรา สามารถทำให้ กลับสู่ภาวะปกติได้ ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารปกติได้
ค่ะ
อาการเหล่านี้ก็จะตอบรับ ก็จะสามารถที่จะจัดการได้อย่างสะดวกสบายง่ายๆเลยใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะปรับสูตร แล้วไปลดอาการเสื่อมนั้น โดยการไปลดการหลั่งสาร ที่ออกมาจากเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน มากเกินไปให้กลับสู่สภาวะปกติ
ค่ะ
สารที่หลั่งมากเกินไปโดยทั่วๆไปนะครับ มันก็จะมีสาร interleukin 1 beta
ค่ะ
interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha แล้วก็
ค่ะ
interferon gamma เมื่อเรารู้ว่าไอสารเหล่านี้คือต้นเหตุ ถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาเสื่อมของตา เราต้องลดสารเหล่านี้ลงมานะครับ
อืมค่ะ
เราก็พบว่าสูตรหนึ่งของเรานะครับ เราสามารถทำให้ สารเหล่านี้ ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้การอักเสบลดลงชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เรามีการทดสอบนะในอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เวลา 15 วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลแป้ง ซึ่งจะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลยนะครับ แล้วก็วัดออกมาในวันที่ 15 นะฮะเราก็จะพบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหา การเสื่อมนะฮะ มันจะลดลงตามที่ลูกศรชี้ไอ้ลูกศรที่ชี้ก็ชี้ในผลที่ได้จากการวัดอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับส่วนไอตัวสีชมพูอ่อนก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์แป้ง
ค่ะ
จะเห็นว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จากการวิจัยของเรามีสารที่มีปัญหาเนี่ยลดลงทุกกลุ่มทุกลงเกือบหมดเกือบทุกตัวเลยนะครับ
ลดลง ค่ะ
ที่มากๆก็คือตัว TNF alpha เนี่ยลดลงเหลือถึง 7% แล้วตัวนี้คือปัญหาตัวสารตัวนี้ถ้ามันมากไปคือตัวที่เป็นปัญหาหนักหนักมากๆคนที่มีปัญหาจะมี TNF alpha นี่สูงมากด้วยเหตุนี้ครับเราก็จะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิต ของผู้ที่มีปัญหาดวงตาแล้วก็ถนอมดวงตาได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากสิ่งที่เราทำจากการสกัดด้วยมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกแล้วผสมกับลักษณะสมดุล เสริมประสิทธิภาพแล้วเข้าไปทำงานปรับเม็ดเลือดขาวให้สร้างภาวะภูมิสมดุลแล้วนะเรายังมี สิ่งที่เราทำมาจากน้ำมังคุดนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีการลดสาร นะ ที่มีปัญหาตามที่ลูกศรชี้ลงไปชัดเจนมากเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลกินน้ำ
ค่ะ
นี่ก็ใช้แทนด้วยสีเงินนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าสารมีปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเพราะในการถนอมดวงตาเนี่ยก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาไอ้ตัวสุดท้ายนะฮะ
อืม
ตัวที่เป็น interleukin 18 เพิ่ม
อันนี้เพิ่มใช่ไหมคะอาจารย์
จากการดื่มน้ำมังคุดของเราวันที่ 15 มันทำได้อย่างนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นประการแรกทีเดียว อาการเสื่อมของดวงตามันจะหายไป อาการเสื่อมที่เกิดขึ้นต้อกระจกต้อหินวุ้นตาเสื่อมอะไรเนี่ยมันจะดีขึ้นจากการดื่มน้ำมังคุดแน่นอน
ค่ะ
แล้วแต่ตัว interleukin 18 ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียวนะครับ คือเดิมทีเนี่ย เวลา จอประสาทตาเสื่อม เราต้องใช้ การฉีดสาร anti TNF เข้าไปในลูกตา
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อไปหยุด ไม่ให้มีเลือดไหลออกจากจอประสาทตา เพราะว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
ค่ะ
หากมีเลือดไหลออกมาแล้ว เราจะบอด
อืม
ตาจะบอด
ค่ะ
นะวิธีการ ระงับไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือใช้สาร anti TNF เมื่อกี้นี้เราบอกว่าลดเหลือ 7% เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ แต่เขาจะใช้สารซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าดวงตา
ฉีดเข้าไปค่ะ
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก ซึ่งเขาแต่ละครั้งมันก็ต้องเสียราคาเกือบแสนนะฮะ
อืม
ก็ฉีดไปเดือนหนึ่งอีกเดือนต่อมาหรืออีก2เดือนต่อมาก็ไปทำอย่างนี้อีกนะฮะไม่ฉะนั้นแม้ตามันก็จะเริ่มมีปัญหาเห็นไม่ค่อยชัดเจนรูปก็จะบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งในเวลาอันสั้นนะตาก็จะบอด เพราะการฉีดยาเข้าตา anti VEGF หรือ anti TNF เข้าตาก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อมาเขาก็พบว่ามีการพัฒนา สารอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สารที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันของเราคือ interleukin
อืม
18 เขาก็สามารถฉีดเข้าตาเพื่อจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้
อืมค่ะ
เหมือนกัน นะฮะ แต่มันก็ยังต้องฉีดเข้าตาอยู่ดี
อืม
การวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อจะดูแลโรคจอประสาทตาเสื่อมที่ทำให้เกิดตาบอดนี่นะพัฒนามาเรื่อยๆแข่งขันกันมากมายแล้วในที่สุดครับนักวิทยาศาสตร์ของไอร์แลนด์ก็ประกาศผลสำเร็จว่าเขาสามารถใช้ interleukin 18 ที่ฉีดเข้าตาเนี่ยมาฉีดเข้าเส้นแทน เมื่อฉีดเข้าไปในเส้นแล้วเข้าไปในกระแสเลือดแล้วเขาก็จะสามารถป้องกัน
อืม ค่ะ
จอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกเขาประกาศผลงานอันนี้ใน 2014 เมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าไงนะ
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้มาขึ้น
เราดื่มน้ำมังคุด วันละ 300 ml วันละขวดแก้วเนี่ยนะแบบเนี้ยต่อเนื่อง
แบบนี้ใช่ไหมคะ
15 วัน
ขึ้นไป50% เลย
มันจะมีเพิ่มขึ้นมา 50% สมมติปลาดื่ม
ค่ะ
ผมไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
ปลาจะมี interleukin 18 ในปลามากกว่าผม
ขึ้นมา 50%
50% เพิ่มขึ้นมา 50% สำคัญไหม
ไม่ต้องฉีดไม่ต้องเจ็บตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ไหม ขณะนี้ไม่ต้องฉีดเข้าตา
อืม
ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นก็ต้องบอกว่าอย่างนี้สารที่ฉีดเข้าเส้นยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา
ค่ะ อืม
นะเขาพิสูจน์แล้วทดสอบแล้วชัดเจนผลการวิจัยออกมาแล้วชัดเจน
ค่ะ
ว่า interleukin 18 ถ้าหากไปในเส้นป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกได้แน่นอน
อืมค่ะ
นะ แล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะ น้ำมังคุดที่เราทำขึ้นมา
อืม
Apple Essence เนี่ย
ค่ะ
ปรุงด้วยสูตรที่เราต้องการให้มีการดูแลสุขภาพโดยการปรับภูมิสมดุลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอย่างเนี้ย
อืม
เพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา ให้ในร่างกายของเรา 50% ในวันที่ 15 นี่คือมรดกของชาติไทย ถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
ผมก็อยากจะชวนท่านผู้ชมซึ่งเป็นคนไทย ร่วมกันดีใจด้วยกันภาคภูมิใจ นี่คืองานวิจัยชิ้นแรกของโลกที่ยืนยันว่ามังคุดของเรา จะมีคุณสมบัติพัฒนาออกมาสามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกไม่ทำให้ เกิดโรคตาบอดได้
อืมค่ะเป็นชิ้นแรกและชิ้นเดียวของโลกเลยนะคะอาจารย์
ครับแล้วเราก็ประกาศผลงานนี้ต่อสาธารณชน
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ 15 สิงหาคม 2015
ท่านไหนที่ฟังแล้วมีข้อสงสัยนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่หมายเลขสายด่วนนะคะ1154ค่ะหรือว่าโทร 02-646-4800 นะคะหรือว่าอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับข้อมูลงานวิจัยของอาจารย์นะคะก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.bim100.com นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะโรคเบาหวานนะคะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่ยอดฮิตอันดับต้นๆเลยนะคะอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าโรคมะเร็งนะคะแต่ว่าถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่สูงอายุนะคะแล้วก็ผู้ที่มีอายุน้อยก็สามารถเป็นได้เช่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาทราบสาเหตุของโรคเบาหวานกันก่อนเลยนะคะสอบถามอาจารย์ถึงสาเหตุของโรคเบาหวานค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรคะกรรมพันธุ์หรือว่าวิธีการรับประทานอาหารการดำเนินชีวิตคะอาจารย์
ครับ ก่อนที่จะรู้ว่ามันเกิดจากอะไร ผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะคำว่าเบาหวานมันหมายถึงอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะทำไมเบา
ถึงเรียกว่าเบาหวานใช่ไหมคะ
เบาก็คือปัสสาวะนั่นแหละนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เบาแล้วก็ออกมาหวาน
อืม
พอหวานเนี่ยเราจะเห็นนะมดมันไปตอมนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เบาหวานแล้วมันหวานมันเกิดขึ้นจากอะไรแน่นอนร่างกายของเราต้องหวานผิดปกตินะครับ
อืม
สาเหตุที่หวานผิดปกตินั้นก็เพราะว่าการ บริโภคอาหารของเรา
ค่ะ
มีอาหารหวานมากเกินไปหรือขณะเดียวกันก็การเผาผลาญอาหารหวานเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อืม
จริงๆแล้วในเลือดของเราเนี่ยนะฮะมันจะควรจะมีระดับน้ำตาลปกติทุกคน
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีเป็นเพราะว่ามีระดับอินซูลินที่มันแตกต่างกันไป อินซูลินก็คือฮอร์โมนซึ่งอยู่ในเลือด แล้วก็จะมีหน้าที่พาเอาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลในเลือดเนี่ยป้อนเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ
ค่ะ
แต่ในกรณีที่บางคน มีอินซูลินน้อยนะมีน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำตาลก็จะอยู่เหลืออยู่ในเลือดเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะมีอาการเบาหวานนะครับอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะมีอินซูลินอยู่มาก แล้วก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่สามารถพาน้ำตาลซึ่งอยู่ในเลือดไปเลี้ยงตามเซลล์ส่วนต่างๆของร่างกายได้กรณีนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นในร่างกายแม้ว่าจะมีมากเท่าไหร่ก็ตามอินซูลินมันไม่ได้ทำหน้าที่นั้น น้ำตาลก็จะอยู่ในเลือดแล้วก็เกิดอาการเบาหวาน ทีสาเหตุมันมาจากอะไรอินซูลินเนี่ย จะหลั่งออกมาจากตับอ่อนจาก beta cell ที่อยู่ที่ตับอ่อนนะครับซึ่งเป็นอวัยวะที่จะหลั่งอินซูลินแล้วก็เข้าไปในเลือดนะครับ ตับอ่อนของมันถ้ามันทำหน้าที่ปกติมันก็จะมีหลั่งอินซูลินตามปกติแต่กรณีคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
ร่างกายของเรา มีอาการแพ้ภูมิตัวเอง แพ้ภูมิตัวเองอย่างไรแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการหลั่งสารต้านทานโรคสารแพ้ภูมิ สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป
ค่ะ
อย่างกรณีนี้ก็คือสร้างสาร TNF alpha แล้วก็ interferon gamma สาร2ตัวเนี่ยเป็นสารซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราแต่ในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานมันมากเกินไปมันก็เริ่มเป็นปัญหากับเราละ
ค่ะ
เป็นปัญหาอย่างไรสิ่งแรกที่มากที่สุดก็คือมันเริ่มไปทำลายตับอ่อน บริเวณที่มี beta cell ที่หลั่งอินซูลิน เมื่อตับอ่อนถูกทำลายถูกโจมตี การหลั่งอินซูลินมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็มีอินซูลินน้อยลง แน่นอนในที่สุดเลือดของเราก็จะมีน้ำตาลมากขึ้นนะเราก็เป็นเบาหวาน
น้ำตาลมากค่ะ
เบาหวานประเภทนี้เนี่ยเป็นเบาหวานประเภทที่ 1 คือเกิดขึ้นจาก ภูมิคุ้มกันในร่างกายมีมากเกินไป และส่วนใหญ่มักจะเป็นกรรมพันธุ์นะฮะก็คือการทำหน้าที่ของอินซูลินน้อยจากการที่มีตับอ่อนถูกทำลายหรือทำงานมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันอีกกรณีหนึ่งถึงแม้ว่าตับอ่อนไม่ถูกทำลาย มันยังหลั่งของมันเป็นปกติ หรืออาจจะหลั่งมากซะด้วยซ้ำแต่ก็ยังเป็นเบาหวาน ก็เนื่องจากว่ามันมีการดื้อต่ออินซูลินนะฮะ สาร 2 ตัวที่เราพูดถึงที่ TNF alpha แล้วก็ interferon gamma 2ตัวเนี้ยที่ทำลายตับอ่อนเนี่ยบังเอิญมันไปทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วย ไม่สามารถพาน้ำตาลโมเลกุลน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ เมื่ออินซูลินถึงแม้มีมากมีน้อยก็แล้วแต่เนี่ยมันทำงานไม่ได้ น้ำตาลก็เหลืออยู่ในเลือดเยอะ เราก็เป็นเบาหวาน เบาหวานประเภทนี้เกิดขึ้นจากการดื้อต่ออินซูลิน นี่คือเบาหวานประเภทที่2นะครับ การดื้อต่ออินซูลิน เพราะฉะนั้นสาร
อืม
2 ตัว TNF alpha interferon gamma คือต้นเหตุสำคัญที่มีผลเสียต่อการหลั่ง อินซูลินนะครับ แล้วก็การทำงานของอินซูลินด้วย
ค่ะ
ในเม็ดเลือดขาวของคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่เรียก interleukin 17 มากเกินไป
ค่ะ
ไอสารส่วนนี้ นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่าถ้ามันมีมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองรุนแรงขึ้น เบาหวานเป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อมันมีเยอะ
ค่ะ
เราก็มีอาการแพ้ภูมิตัวเองเกิดขึ้นเบาหวานก็มากขึ้น แล้วเมื่อเรารู้เช่นนี้เราจะต้องทำอย่างไรล่ะ สาร2ตัวแรก ที่จะโจมตีตับอ่อนและทำให้ดื้อต่ออินซูลินเราต้องลดมันลงมา สารตัวที่2ที่ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองมากเกินไปเราก็ต้องลดมันลงมา
ค่ะ
แล้วเราลดมันลงมาได้อย่างไร เราก็ใช้ สารสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบก สูตรที่เราปรุงขึ้นมาแล้ว ให้อาสาสมัครรับประทาน4แคปซูลต่อวัน เป็นเวลา15วัน
ค่ะ
เรามาดูกันคนที่คนกินแคปซูลแป้งในวันที่ 15สาร3ตัวนี้มันควรจะเป็นปกติเช่นนี้คนที่กินแคปซูลที่เราทำขึ้น
ค่ะ
วันที่15ตัวแรกคือ TNF alpha มันเหลือแค่ 35% ตัวที่2เหลือ
อืม
60% นิดๆนะฮะตัวที่3
ค่ะ
interleukin 17เหลือแค่ 50% สาร3ตัวที่มีปัญหาที่เป็นเจ้าปัญหาเนี่ยมันลดลง
อืม ค่ะ ลดลงอืม
เพราะฉะนั้น อาการเบาหวานจะดีขึ้นไหม นะแน่นอนนะครับ
ค่ะ
จะไม่มีใครเลยนะที่ใช้แล้วจะไม่ช่วย ลดอาการเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจน
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้การโจมตีตับอ่อนก็ลดลง เพราะฉะนั้นตับอ่อนก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้น อินซูลินก็หลั่งมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอินซูลินในเลือดก็มีมากขึ้น พาเอาน้ำตาลไปป้อนเซลล์ต่างๆในร่างกายมากขึ้น น้ำตาลในเลือดก็มีน้อยลง ก็กลับสู่ภาวะปกติ
อืม
อาการเบาหวานก็ดีขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันไอ้ตัวที่ 2 คือ interleukin 17 ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
อาการของเบาหวานนี่แหละ
ค่ะ
เนี่ยหนึ่งในอาการของแพ้ภูมิตัวเอง เมื่อมันลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองมันก็ดีขึ้น อาการเบาหวานโดยรวมก็จะดีขึ้นครับ นอกจากนี้ ไอสาร2ตัวแรกคือ TNF alpha interferon gamma เราเกริ่นไปตอนต้นแล้วว่ามันเป็นสารซึ่งจะทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลิน ตอนนี้มันลดลงไปแล้วอ่ะ
อืม
การดื้อต่ออินซูลินมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้นอินซูลินก็ทำหน้าที่ได้ดีขึ้น
ค่ะ
ก็จะพาน้ำตาลในเลือดไปป้อนส่วนต่างๆของร่างกายเซลล์ต่างๆได้ไกลได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็จะลดลง อาการเบาหวานก็จะชะลอลง ครับ นี่คือ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์
การกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
คือการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายหรือที่เรียกว่าภูมิ ให้มันสมดุลนะ
ค่ะ
เมื่อภูมิสมดุลเกิดขึ้นแล้ว อาการเบาหวานของเราก็จะ ลดลงมานะครับ และในที่สุดเมื่อมันเกิดสมดุลจริงๆ เราก็จะดูแลสุขภาพของเราได้เหมือนคนปกติ แต่ก็ต้องบอกว่า เราต้องไม่ลืมว่าอาการเบาหวานเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์
อืม
หลายๆคนจะเข้าใจว่ารักษาได้จริงๆมันรักษาไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่เราจะควบคุมมันได้นะฮะ
อืม
แล้วถ้ามันสำคัญอย่างไรอ่ะปัจจุบันมันก็มีผลิตภัณฑ์ซึ่งควบคุมเบาหวานอยู่ได้ลดเบาหวานอยู่ได้ แต่เราก็มักจะได้ยินเนาะ ว่ากินกินไปแล้วมันจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
เริ่มเราจะกินมากขึ้น ก็กินใช้ยามากขึ้นมากขึ้นเพราะเป็นต้องไปลดน้ำตาลในเลือดมากขึ้นมากขึ้น ของพวกนี้เป็นของแปลกปลอมน่ะเข้าไปในร่างกายมันก็ถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไต
ค่ะ อืม
ตับก็ทำงานหนักไตก็ทำงานมากๆ ในที่สุดก็เกิดภาวะไตวายนะครับ
อืม อืม
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะเสียชีวิตจากไตวาย ไตวายมันก็ทำให้ตายไวนะฮะ
อืมค่ะ
ก็โอเค นอกจากนี้อาการที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตก็คือโรคหัวใจนะเมื่อ
อืม
เลือดมันข้นมากขึ้นทุกอย่างหัวใจก็ทำงานหนักขึ้น
ค่ะ คือมันก็จะมีโรคแทรกซ้อนได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วมันจะมาเป็นชุด
อืม
นะฮะ มันมาเป็นชุด การที่เราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จากอาหารที่เรากินได้ สกัดออกมาแล้วเข้าไปแทน ผลิตภัณฑ์ที่สามารถลดน้ำตาลได้
ค่ะ
มันก็ควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งปลอดภัย แล้วก็ช่วยชีวิตคนที่มีทุกข์ตกทุกข์ได้ยาก จากการที่ห่วงว่าสักวันหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะลดน้ำตาลได้ สักวันหนึ่งไตของเราจะพังหรือเปล่า
อืม
สักวันหนึ่งจะมีผลข้างเคียงอย่างอื่นเกิดขึ้นหรือเปล่า ผมเชื่อว่าวิธีการวิธีนี้จะเป็นวิธีการที่ดูแลเบาหวานที่ถูกต้องที่สุด แล้วคณะนักวิจัยก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ แล้วก็อยากจะมอบให้เป็นมรดกของคนไทย
ค่ะเราก็ได้เห็นภาพของผู้ที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานนะคะปัจจุบันก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะจากงานวิจัยของอาจารย์นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์นะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขสายด่วน 1154 นะคะหรือว่าโทร 02-6464-800 นะคะหรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์นะคะก็เข้าไปได้ค่ะที่เว็บไซต์ www.bim100.com นะคะวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็คุณหมอได้นะคะในวันจันทร์และวันพุธนะคะเวลาบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนะคะที่อาคารสำนักงาน AIA Capital Center นะคะชั้น 30